น้อง อ่างเปาขึ้นมาตีลูกนี้โอ้โหเต็มใบเลยทุกคนในสนามไปครับตัดมาตะวันนาไม่รอช้าส่งน้องกัปตันเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหใส่สลับดอกไปอีกหนึ่งใบครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ มาพบกับเราในวันนี้ครับวันที่22ครับ กุมภาพันธ์ครับงานวันเกิดซ้อเมฆครับ ที่จังหวัดอ่างทองครับทุกคน รอบนี้เป็นรอบตัดบนครับ ใช่ป่าวะ ประเภทเยาวชนทุกคนเป็นการพบกันระหว่างตะวันนาทีมที่1ครับพบกับวัดตากล้องทีมที่5ครับ ตะวันนาทีมที่1ครับประกอบไปด้วยครับมือวางครับน้องบิวครับ มือตีนี่น้องอ่างเปาครับ วัดตากล้องทีมที่5ครับประกอบไปด้วยครับมือขึ้นน้องพีทครับมือตีน้องกัปตันครับ
ประเภทเยาวชนนะครับ
เอาครับทางด้านของวัดตากล้องครับขึ้นมาคุมโซนก่อนโดยน้องบิวครับ
ขอให้ทีม สามัคคีสองนะครับรอแข่งขัน
คุมโซนอยู่ห่างเป้าเห็นชัดเจนไหมครับทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยครับ
ที่หนึ่ง บ้านสามัคคี
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับทุกคน
ที่สองนะครับ
เอาครับทางด้านของตะวันนาครับจะส่งน้องพีทครับขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนลูกนี้โอ้โหหลุดโซนออกไปทุกคน สนามครับ ค่อนข้างไหลเลยครับ จะส่งน้องพีทครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบลูกนี้ขึ้นมาวางโซนเบาๆแล้วยังไม่เปลี่ยนครับในสนามยังเสียหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของวัดตากล้องอยู่ เอาครับทางด้านของตะวันนาครับส่งน้องอ่างเปาครับ ไปวางลูกนี้ ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปครับ ใครก็รอ
น้องอังเปา
นู่น
ประเภทเยาวชนนะครับบ้านสามัคคีทีมที่สองนะครับ
อันนี้น้องกัปตัน หนูเขียนชื่อ
โอ้ เขาสลับทีมเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ชื่ออะถูกแล้ว ก็เนี่ยน้องบิวกับน้องกัปตันนะอยู่ด้วยกัน ไอ้น้องบิวอะตัวอ้วนกัปตันคนหล่อ
แล้วอยู่ด้วยกันยังไง
ไอ้น้องพีทอะ
อยู่ด้วยกันยังไง
ก็น้องพีทอะคือน้องผู้ชายคนนี้กับน้องกัปตันนะอยู่ด้วยกันถูกแล้ว
สักครู่ครับทุกคน เอาครับทุกคน เรามาชมในเกมกันต่อครับกราบประทานอภัยด้วยครับทุกคน ชื่อทีมกับชื่อน้องๆครับสลับกันครับ เอาครับทางด้านของวัดตากล้องครับ จะส่งน้อง อั่งเปาขึ้นมาตีลูกนี้โอ้โหเต็มใบเลยทุกคน เก็บกี่คะแนนครับ เก็บ2แต้มในสนามไปครับทางด้านของวัดตากล้องทีมที่5ครับ สกอร์เริ่มเป็น2-0ทุกคน
มันสอง
เดี๋ยวจะเบาให้นะครับทุกคน เอาครับภาพชัดเจนไหมครับทุกคน
ต่อไปเป็นการแข่งขันในสนามที่ 6 นะครับ จะเป็นการเข้ารอบ
คอมเมนต์บอกกันด้วยครับชัดเจนไหมครับ
ระหว่างมะขามหย่อนทีมที่ 2
เอาครับทางด้านของวัดตากล้องครับ
ทีมที่4ครับ
จะส่งน้องบิวครับขึ้นมาวางโซนลูกนี้คุมโซนอยู่ตรงไหนครับเอาครับคุมโซนได้สวยครับอยู่ห่างเป้าประมาณเมตรกว่าๆครับ ทางด้านของตะวันนาครับขึ้นมาเปลี่ยนครับเก็บ1แต้มในสนามไปครับลูกนี้ วัดตากล้องจะส่งน้องบิวครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีก1ใบครับลูกนี้จะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ น้องบิวลูกนี้ ยกขึ้นมาครับ แล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปครับลูกนี้ครับทางด้านของวัดตากล้องทีมที่5ครับ เอาครับตะวันนาครับทีมที่1จะส่งทางด้านของ น้อง พีทครับขึ้นมา
กัปตันมันเปลี่ยนมือ
เอาครับน้องกัปตันครับลูกนี้จะขึ้นมา เปลี่ยนหรือเปล่าลูกนี้ขึ้นมายังไม่เปลี่ยนทุกคนแต่อยู่ในโซนที่สวยครับลูกนี้ครับ ตะวันนาครับ จะส่งครับน้องพีทครับขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้โอ้โหหลุดมือหรือเปล่าทุกคน <laughs> ลูกเหมือนจะหลุดมือครับลูกนี้ครับ งานจะเข้าครับน้องๆ เอาครับจะวางโซนอยู่ตรงไหนครับตะวันนาครับ น้องพีทลูกเมื่อกี้เหมือนจะหลุดมือครับลูกนี้ปล่อยใหม่อีกหนึ่งใบแล้วโอ้โหที่เดิมเลยทุกคน ไม่ถึงครับ ไม้ที่จะเสียเท่าไหร่ครับ ทางด้านของตะวันนาครับ ปล่อยมาอีกหนึ่งใบลูกนี้โอ้โห อยู่ด้านล่างหมดเลยทุกคนในสนามครับเสียให้กับวัดตากล้องแล้วครับ1คะแนนครับ ลูกในมือเหลืออีก3หรือ4ใบครับ
ในสนามที่ 16นะครับ
เอาครับน้องบิวครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่2อยู่ตรงไหนครับ
แย่งกันเข้ารอบเป็นทีมที่2นะครับระหว่าง
ยกขึ้นมาครับ
บ้านสามัคคีทีมที่ 1วัด
ใบนี้ขึ้นมายังไม่ได้ครับแต้มที่2ครับ ในสนามยังได้แค่ 1แต้มอยู่ครับ
ทีมที่ ในสนามที่16ครับ
เอาครับทางด้านของวัดตากล้องครับ ในสนามครับได้อยู่1ครับ จะส่งน้องอ่างเปาครับ เข้าวงมาใบนี้ อ่างเปาลูกนี้ยกขึ้นมาตีเลยทุกคนโอ้โหโคตรโหดครับโอ้โห ดูครับ กะจะไล่เลยครับยกขึ้นมาใบนี้เกือบติดด้วยทุกคน น่าจะไล่ทุกใบครับทางด้านของวัดตากล้องครับ ส่งทางด้านน้องอ่างเปาเข้าวงมาอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ ยก ขึ้นมาตีโดนครับเก็บกี่แต้มครับ3คะแนนแล้วหรือเปล่า ไม่3ก็2ครับทุกคนต้องดูลูกล่างครับ
กล้องมันเป็นอะไร
ลูกนี้ครับทางด้านของอั่งเปาครับขึ้นมาเก็บแต้มที่4หรือเปล่าลูกนี้ครับ3นี่น่าจะได้แล้วครับ กี่คะแนนครับทุกคน4คะแนนครับ โอ้โหโดนจุกจุก
ในสนามแข่งขันที่3นะครับ จะเป็นการแย่งเข้ารอบกัน เป็นที่3ของสายนะครับ ระหว่างทีมวังน้ำเย็นทีมที่2เจอกับหมูหมูทีมที่ 2
เอาครับโอ้โหทางด้านของวัดตากล้องครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ6-0ครับทุกคนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไปด้วยครับ ไม่ได้พากนานทุกคนอาจจะติดขัดก่อนนะครับคู่แรกครับ เอาครับมาดูครับทางด้านของวัดตากล้องครับ จะส่งน้องบิวครับขึ้นมาวางโซนก่อนใบแรกลูกนี้ ยกขึ้นมาขึ้นคุมโซนโอ้โหขึ้นคุมโซนได้สวยด้วยครับใบแรกครับ ลูกนี้คุมโซนได้ดีเลยครับ ทางด้านตะวันนาครับ จะส่งน้องพีทครับเข้าวงมาวางครับ เอาครับน้องกัปตันครับ มาดูน้องกัปตันลูกนี้เข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาตีโดนแล้วติดด้วยทุกคนโอ้โหเกือบอยู่ในสนาม ดูครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเต็มใบครับ ลูกนี้ทางด้านน้องบิวครับขึ้นมา ใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปครับ เปลี่ยนห่างๆครับเปลี่ยนทุกใบครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยครับที่คอมเมนต์บอกกันครับ ลูกนี้ทางด้านของน้องพีทครับขึ้นมาเตะเป้าขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปครับ1หรือ2ครับทุกคน
สองแต้ม
เก็บ2แต้มในสนามไปครับทางด้านของตะวันนาครับ วัดตากล้องก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะทุกคนส่งทางด้านน้องบิวครับ เข้าวงมาอีก1ใบครับ ลูกนี้น้องบิวเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้โหเตะขึ้นมาแล้วอยู่หลังลูกทางด้านของตะวันนาด้วยครับ แบบนี้ทางด้านของอ่างเปาครับจะทำยังไงครับ ในสนามยังเสียอยู่2แต้มครับ ระหว่างเราดูเปตองไปครับเราก็ได้บุญไปด้วยนะทุกคน มาร่วมทำบุญไปด้วยกันครับ ฟังเสียงพระสวดคอไปก่อนครับลูกนี้อ่างเปายกขึ้นมาใบนี้โอ้โหโดนอะไรทุกคน มันโดดครับ สนามเราตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะขามนะทุกคน เราไม่ทราบว่า พื้นที่น้องๆเล่นนี่ข้างล่างนี่น่าจะเป็นใบมะขามครับ มันค่อนข้างจะเด้งนะครับทุกคน เอาครับทางด้านของวัดตากล้องครับในสนามยังเสียอยู่2แต้มครับให้กับตะวันนาครับจะส่งน้องอ่างเปามาวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ยกขึ้นมาใบนี้แล้วเคาะขึ้นมาครับโอ้โหตัดแต้มได้หรือเปล่าครับ เหมือนจะตัดได้แต้มหนึ่งนะทุกคน น้องอ่างเปาลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบโอ้โหแล้วหลุดออกไปอีกหนึ่งลูก ในสนามเนี่ยหนึ่งเนี่ยเสียแน่ๆครับ ตีรับสองครับ จะส่งทางด้านของ น้องพีทครับ โอ้โหลูกนี้ฉีกออกข้างไปแล้วขึ้นได้ไหมโอ้โหลูกนี้มันโค้งออกมาครับ น่าจะยังไม่ได้ครับส่งทางด้านของน้อง กัปตันมาวางใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ยังไม่ได้ครับ แล้วขึ้นมา วางอีกหนึ่งใบลูกนี้เคาะมาน่าจะเก็บ2แต้มในสนามได้ครับ โอ้โหน้องเล่นลูกโคตรใหญ่ทุกคน
ต่อไป ที่ 10นะครับเป็นการ แย่งกันเป็นที่สอง
เก็บ 2แต้มในสนามไปครับทางด้านตะวันนาครับสกอร์เริ่มเป็น2-6ครับ
ทีมบ้านสามัคคีปีที่3กับ
เรามาดูในไม้ต่อไปครับ
ที่1นะครับ ในสนามที่10ครับ
ตะวันนาได้แต้มครับจะโยนเป้าโดยน้องกัปตันครับ และจะวางโซนโดยทางด้านของน้องพีทครับน้องพีทจะขึ้นมาวางโซนใบนี้อยู่ตรงไหนครับ ปล่อยฮาร์ฟเดินมาลูกนี้ขึ้นคุมโซนใบแรกได้สวยเลยครับ ทางด้านของวัดตากล้องครับยังไม่ตีครับจะส่งน้องบิวมาวางโซนก่อนใบแรกครับ ดูครับลูกนี้น้องบิวจะวางโซนอยู่ตรงไหนครับใบแรก ลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วขึ้นมาเปลี่ยนด้วยทุกคนโอ้โห ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปครับ ตะวันนาครับไม่รอช้าครับส่งน้องกัปตันเข้าวงมาตีครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองโอ้โหลูกนี้ลายไม่ตรงครับ และกัปตันจะซ้ำอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับสไลด์โดนครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ใบนี้ครับเหมือนจะไม่ถึงทุกคน ดูครับปล่อยมาครับตกหน้าก่อนแล้ว กระโดดงับออกไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปใบนี้ครับ วัดตากล้องครับจะส่งน้องบิวครับขึ้นวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาครับน้องบิวแล้วขึ้นมาเคาะโอ้โหถ้ามันไม่เคาะนี่ขึ้นมาเปลี่ยนอีกแน่นอนครับใบนี้ ไม่ต้องขึ้นแล้วครับจะส่งทางด้านของน้องอั่งเปามาตีครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับทางด้านของวัดตากล้อง ลูกนี้ อั่งเปา ยกขึ้นมาโอ้โหลายไม่ตรงเลยครับเบี้ยวออกครับ เบี้ยวค่อนข้างเยอะเลยครับใบนี้ เอายังไงครับไม่ตีครับจะส่งทางด้านของ น้องบิวครับ ขึ้นมาวางโซนก่อนครับ ได้เล่นกีฬาไปด้วยครับ ได้ทำบุญไปด้วยทุกคน ดูครับทางด้านของน้องบิวขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกแล้วเคาะขึ้นมาแบบนี้โอ้โห ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับตัดมาตะวันนาไม่รอช้าส่งน้องกัปตันเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหใส่สลับดอกไปอีกหนึ่งใบ เอาละครับทางด้านของตะวันนาครับเริ่มแผงฤทธิ์ครับยกขึ้นมาใบนี้สลับดอกไปอีกหนึ่งลูก
ระหว่างทีมน้องหมู
โอ้โห เริ่มทักทายหนักๆครับ
ทีม
ไม้สองไม้สามเราได้เห็นเกมบูบูแน่นอนครับทางด้านของน้องอั่งเปาเข้าวงมาใบนี้ยอมไม่ได้ครับตีมั่งทุกคนโอ้โหลูกนี้ครับ เสียสองแต้มครับมันไปโดนเต็มใบแล้วลูกตัวเองมันออกครับลูกนี้โอ้โหเสียสองแต้มให้กับทางด้านของตะวันนาครับ ลูกในมือครับเหลืออีกหนึ่งใบในมือจะต้องขึ้นมาคุมโซนครับในสนามเสียอยู่สองแต้มให้กับทางด้านตะวันนาครับ ยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหคุมโซนได้สวยด้วยครับ เอาครับทางด้านของ ตะวันนาครับ เหลืออยู่สองใบในมืออยู่ที่น้องพีทครับ ตีหรือเปล่าครับตีโดนรับสองครับ เอาครับทางด้านน้องพีทก็ขึ้นมาเก็บแต้มที่สองอยู่ตรงไหนลูกนี้ขึ้นมาไม่เปลี่ยนตีหรือเปล่าครับตีรับสามเอาหรือเปล่าครับทุกคน
ในสนามที่10นะครับ บ้านสามัคคีทีมที่ 3 นะครับ
ตีรับ 3ติดรับ 4เอาหรือเปล่าครับ
คู่แข่งของท่านรออยู่นะครับ บ้านสามัคคีทีมที่3ครับ
มาดูครับตะวันนาครับจะอ่านยังไงครับ เอาครับ ทุกคนทำบุญไปก่อนนะครับทำบุญด้วยดูเปตองไปด้วยครับอรรถรสใหม่ครับแห่งการดูเปตองครับทุกคน เอาครับมาดูครับตะวันนาส่งน้องพีทไปตีลูกนี้ไม่โดนโอ้โห ตีรับ3ครับตีไม่โดนก็เก็บไปแค่แต้มเดียวดีครับทุกคนในสนามครับตีรับ3ก็ติดรับ4ครับตีผิดไปได้แค่1แต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น3-6ครับ
ต่อไปในสนามแข่งขันที่14นะครับจะเป็นการแย่งกันเข้ารอบเป็นทีมที่2นะครับ
มาดูเลยไม้ต่อไปครับ ไม้เมื่อกี้ตะวันนาครับเก็บไปอีก1 แต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น
ระหว่างทีมหมูหมูทีมที่ 4พบ
3-6ครับ
วัดตากล้องทีมที่6ครับ
ลูกนี้ทางด้านน้องพีทครับโยนเป้ามาในระยะประมาณ6เมตรครับ
ในสนามแข่งขันที่ 14 เป็นการแยกกันเข้ารอบ ของสาย ระหว่าง
และจะขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนครับใบแรกครับ
ทีมหมูหมูทีมที่ 1พบ วัดตากล้องทีมที่6
พีทลูกนี้ปล่อยหลุดออกมาแล้วขึ้นมาคุมโซนไว้ก่อนใบแรกครับห่างจากเป้าประมาณเมตรนิดๆครับทุกคน วัดตากล้องครับ จะส่งทางด้านของน้องบิวครับขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนครับใบนี้ น้องบิวเข้าวงมาลูกนี้ยกขึ้นมาใบนี้แล้วขึ้นมาคุมโซนเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้สวยครับทุกคนใบนี้ครับ ตะวันนาไม่รอช้าครับส่งทางด้านน้องกัปตันเข้าวงมาครับ น้องกัปตันตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองลูกนี้โอ้โห ใส่แบ็คโคตรไกลครับสลับดอกไปอีกหนึ่งลูกครับดูครับตัวน้อยครับแต่ฝีมือนี่ไม่ธรรมดานะทุกคนโอ้โหดูครับโคตรแม่น ใบนี้ครับเก็บ2แต้มในสนามไปครับ ลูกนี้ทางด้านของวัดตากล้องครับจะส่งน้องบิวครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ตะวันนาครับไม่รอช้าครับ จะส่งทางด้านของน้องกัปตันครับเข้าวงมาอีกหนึ่งใบตีโดนรับสองตีติดรับสามลูกนี้ยกขึ้นมาข้ามหัวไปครับ แล้วน้อง กัปตันครับจะซ้ำอีกหนึ่งใบลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วต่ำโอ้โหหลุดมือหรือเปล่าทุกคนใบนี้ เอาครับลูกแรกนี่ใส่คาไปก่อนครับ ตอนนี้ในสนามเสียหนึ่งแต้มให้กับวัดตากล้องอยู่ครับ เรามาดูครับทางด้านตะวันนาครับจะส่งทางด้านน้องพีชครับขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนลูกนี้ปล่อยออกมาแล้วขึ้นมายังไม่เปลี่ยนครับในสนามยังเสียหนึ่งแต้มอยู่ครับ จะขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้ฉีกออกข้างไปอีกหนึ่งลูกในสนามยังเสียอยู่ครับและลูกในมือหมดแล้วครับวัดตากล้องลูกในมือเหลืออีก4ใบครับ ในสนามได้อยู่หนึ่งแต้มแล้วโซนค่อนข้างห่างทุกคน ถ้าขึ้นหมดได้นี่เกมเลยครับไม้นี้ครับ โอ้โห
ในสนามแข่งขันที่ 9 นะครับ
จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับทางด้านของวัดตากล้องครับ
นนท์คู่ระหว่าง มาดามออน
มาดูลูกนี้ทางด้านของน้องบิวครับยกขึ้นมาใบนี้ก็เก็บแต้มที่2ไปแบบไม่มีปัญหาทุกคน
ใครชนะครับ
มาดู3ใบในมือของน้องอ่างเปาครับขึ้นหมดเกมครับ
ในสนามแข่งขันที่ 9 นะครับ
ลูกนี้น้องอ่างเปาครับ
คู่ระหว่างมาดามออน 2 กับ
หาขึ้นมาใบนี้แล้วขึ้นมาเก็บแต้มที่3ครับโอ้โห รับสินรับพรด้วยครับทุกคนดูเปตองไปด้วยนะครับรับสินรับพรไปด้วยครับ3คะแนนแล้วครับในสนามวัดตากล้องครับต้องการอีก2คะแนนเท่านั้นที่จะปิดเกมในไม้นี้ครับ ลูกนี้อ่างเปายกขึ้นมาอีก1ใบแล้ว4คะแนนครับโอ้โห แล้วโซนค่อนข้างห่างครับ ขึ้นอีก1ใบนี้ปิดเกมเลยครับ ด้านน้องอ่างเปาครับ มาดูครับ วัดตากล้องครับน้องอ่างเปาอีก1ใบในมือใบนี้ถ้าทำได้ปิดเกมเลยครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วไม่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่าโอ้โห ยังไงครับ เกมครับเอาครับโอ้โหปิดเกมเลยครับทางด้านครับซื้อความผิดพลาดของน้องตะวันนาครับ ซื้อความผิดพลาดของตะวันนาไปครับทางด้านวัดตากล้องครับ เป็นฝ่ายเอาชนะตะวันนาทีมที่1ไปได้ด้วยสกอร์11-3ครับ